สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูเมย์อีกแล้วนะคะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะเด็กๆค่ะคุณครูเมย์นะคะจะพาเด็กๆนะคะมาเรียนรู้ตัวพยัญชนะภาษาไทยอีกแล้วนะคะเด็กๆค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเราได้เรียนตัวอะไรกันไปกันไปแล้วคะเด็กๆค่ะจำได้ไหม ที่เป็นงองูแล้วก็จอจานจอใช่ไหมคะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนตัวชอชิงชอ แล้วก็ชอช้างชอกันนะคะเด็กๆค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิธีการเขียนกันนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนอ่านออกเสียงกันก่อนนะคะเด็กๆค่ะซึ่งวันนี้คุณครูเมย์นะคะจะพาเด็กๆนะคะมาทบทวนอ่านออกเสียงภาษาไทยนะคะตัวพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนะคะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อ่านี่นะคะเรียนรู้พยัญชนะภาษาไทยนะคะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะเด็กๆค่ะ อ่าเดี๋ยวเด็กๆนะคะออกเสียงตามคุณครูเมย์ด้วยนะคะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมออกเสียงตามคุณครูเมย์นะ ตัวแรกตัวนี้นะคะคือกอไก่กอ กอไก่กอ ตัวต่อมานะคะตัวนี้คือขออะไรคะเด็กๆคะ ขอไข่ขออ่าเก่งมากค่ะขอไข่ขอ ต่อมาค่ะอันนี้คือขอ ขวดขอนะคะ ต่อมาค่ะตัวนี้คือ คอควายคอ เด็กออกเสียงตามคุณครูเมย์นะคะคอควายคอ ต่อมาค่ะตัวต่อมานะคะคือ คอคนคอ คอคนคออ่าต่อมาค่ะตัวต่อมานะคะตัวนี้คือคอระฆังคอ คอระฆังคอ ตัวต่อมาค่ะ งองู งอ งอ งู งอ ต่อมาค่ะ จอ จาน จอ จอ จาน จอ ต่อมาค่ะ ฉอ ชิง ฉอ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ตัวพยัญชนะภาษาไทยตัวนี้นะคะ ฉอชิง ฉอ แล้วก็ชอ ช้าง ชอนั่นเองนะคะ นี่คือ ชอ ช้าง ชอ ต่อมาค่ะ ตัวต่อมาตัวนี้คือ ซอ โซ่ ซอ ซอ โซ่ ซอ อ่า เก่งมากค่ะ ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้คือตัว ชอกระเชอ ชอ ชอกระเชอ ชอ นี่นะคะเด็กๆค่ะ ตัวต่อมาค่ะ ยอ หญิง ยอ ยอ หญิง ยอ ตัวต่อมานะคะ ดอ ชะ ดา ดอ ดอ ชะ ดา ดอ ตัวต่อมาค่ะ ตัวตอ ประ ตัก ตอ ตอ ประ ตัก ตอ อ่ะ ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้คือ ถอ ฐาน ถอ ถอ ฐาน ถอ อ่ะ ตัวต่อมาค่ะ ทอนางมนโท ทอ ทอนางมนโท ทอ อ่ะ ตัวต่อมานะคะ คือ ทอผู้เท่า ทอ ทอผู้เท่า ทอ อ่ะ ตัวต่อมาค่ะ นอ เนน นอ นอ เนน นอ อ่ะ ตัวต่อมานะคะ คือ ดอ เด็ก ดอ ดอ เด็ก ดอ อ่า ตัวต่อมาค่ะ ตอ เต่า ตอ ตอ เต่า ตอ ตัวต่อมานะคะ ถอ ถุง ถอ ถอ ถุง ถอ อ่า ตัวต่อมานะคะ ทอ ทหาร ทอ ทอทะหารทอ ต่อมาค่ะ ทอธงทอ ทอธงทอ ต่อมาค่ะ นอหนู นอ นอหนูนอ อ่าต่อมานะคะบอใบไม้บอ บอใบไม้บอ ต่อมาค่ะ ปอ ปา ปอ ปอปาออกเสียงปอนะคะ ต่อมาค่ะ ผอพึ่งผอ ผอ พึ่ง ผอ ต่อมาค่ะ ฝอ ฝา ฝอ ฝอ ฝา ฝอ อ่าต่อมานะคะ พอ พาน พอ พอ พาน พอ ต่อมาค่ะ ฟอ ฟัน ฟอ ฟอ ฟัน ฟอ ต่อมานะคะ พอสำเภา พอ พอสำเภา พอ อ่ะต่อมาค่ะ มอ ม้า มอ มอ ม้า มอ ต่อมาค่ะ ยอ ยักษ์ ยอ ยอ ยักษ์ ยอ อ่า ต่อมานะคะ รอ เรือ รอ รอ เรือ รอ อ่า ต่อมาค่ะ ลอ ลิง ลอ ลอ ลิง รอ ต่อมานะคะ วอ แหวน วอ วอ แหวน วอ อ่า ต่อมานะคะ สอศาลา สอ สอศาลา สอ ต่อมาค่ะ สอบฤษีสอ สอบฤษีสอ อ่า ต่อมานะคะ สอ เสือ สอ สอ เสือ สอ ต่อมาค่ะ หอ หีบ หอ หอ หีบ หอ ต่อมาค่ะ รอ จุ ลา ลอ รอ จุ ลา ลอ ต่อมาค่ะ อ อ่าง อ อ อ่าง อ และสุดท้ายนะคะคือ ฮอ นก ฮูก ฮอ ฮอ นก ฮูก ฮอ อ่าเด็กๆค่ะเด็กๆก็ได้อ่านทบทวนภาษาไทยกันแล้วนะคะกอไก่ถึงฮอนกฮูกทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนะคะ ต่อมานะคะ คุณครูเมย์นะคะจะพาเด็กๆนะคะมาเรียนรู้วิธีการเขียน ตัวพยัญชนะของวันนี้นะคะ ก็คือฉอ ชิง ฉอ และชอ ช้าง ชอนะคะเด็กๆค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูกันค่ะเด็กๆค่ะว่า ตัวพยัญชนะเนี่ยเขาเขียนกันยังไง หน้าตาตัวพยัญชนะเป็นอย่างไรนะคะเด็กๆค่ะเพื่อเด็กๆนะคะจะได้เห็นชัดมากขึ้นนะคะเด็กๆค่ะ อ่านี่นะคะคุณเมย์จะเขียนให้ดูนะคะเด็กๆค่ะ อ่านี่นะคะวันนี้เราจะมาเขียนกัน อ่าวันนี้นะคะเราจะมาเขียนตัวนี้กันนะคะเด็กๆค่ะ อ่านี่นะคะคือฉอชิงฉอนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะวันนี้ก็คือชอ ช้างชอนั่นเองนะคะเด็กๆค่ะ อ่านี่นะคะฉอชิงฉอและส่วนตัวนี้คือชอช้างชอ อ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนทีละตัวเลยนะคะเด็กๆค่ะ อ่าเดี๋ยวคุณครูเมย์ เราก็จะจุดให้ดูนะคะชอชิงก่อนเลยตัวแรกของเรา อ่านี่นะคะเด็กๆเห็นไหม เดี๋ยวครูเมย์ทำรอย ปะให้ก่อนนะคะ อ่าเมื่อนี่นะคะได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเขียนกันค่ะเด็กดูนะคะเริ่มจากหัวกลมๆตรงนี้นะคะเริ่มแรกจากนั้นนะคะลาก ม้วนหัวกลมค่ะหัวออกนะคะ หัวกลมแบบนี้นะคะลากลงมาแบบนี้ค่ะ นี่คือฉอชิงฉอนะคะจากนั้นนะคะเฉียงขึ้น บนเล็กน้อยด้านหลังนะคะเราก็ม้วนตรงนี้ แล้วเราก็ลากขึ้นไปค่ะเส้นตรง โค้งคล้ายๆกับหลังคาบ้านนะคะ นี่นะคะเด็กๆค่ะ เราก็ได้ฉอชิงฉอแล้วนะคะเด็กๆค่ะเดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้ดูนะคะแบบชัดๆม้วนหัวกลม ลากลง ไปด้านหลังโค้ง อ่านี่นะคะคือ ฉอชิงฉอนะคะเด็กๆค่ะนี่คือฉอชิงฉอ ต่อมาค่ะเราจะมาทำชอช้างนะคะ เราเรียนชอชิงกันไปแล้วต่อมาครูจะพาเด็กมาเรียนรู้ชอช้างนะคะ เริ่มจากครูครูจะจุด นี่นะคะ อ่านี่นะคะเอียงเล็กน้อยนะคะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเรามา ดูวิธีการเขียนกันนะคะ เริ่มจากม้วนหัวตรงนี้นะคะ หัวกลม ปลายตรงนี้ค่ะ นี่นะคะเด็กๆค่ะ ด้านบน ชอช้างชอ นี่นะคะ หัวกลมแบบนี้ ชอช้างนี่นะคะเด็กใช้นิ้วลากนะคะในแบบฝึกหัดของเราชอช้างชอนะคะเด็กๆค่ะอ่านี่นะคะคือชอช้างอ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนึงชอช้างชอและชอชิงนะคะเริ่มจากชอชิงก่อนนะนี่นะคะคือชอชิงส่วนตัวนี้คือชอช้างนี่นะคะคือชอช้างนะคะนี่นะคะเด็กๆค่ะวงกลมสีเหลืองตัวนี้คือชอชิงส่วนวงกลมสีแดงคือชอช้างนี่นะคะเด็กๆเห็นไหมดูนะคะเด็กๆค่ะชอชิงชอนี่คือชอช้างชอนี่นะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะถามอีกรอบนะคะเด็กๆค่ะอ่ะในวงกลมสีเหลืองๆอันนี้คือตัวพยัญชนะภาษาไทยตัวใดคะอ่าชอชิงชอแล้วในวงกลมสีแดงๆตัวนี้คือตัวอะไรคะเด็กๆคะอ่าอันนี้คือชอช้างชอนั่นเองนะคะเด็กๆค่ะอ่าเก่งมากค่ะหลังจากที่เรียนเสร็จแล้วนะคะต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะในเล่มทักษะภาษาไทยนะคะเด็กๆค่ะจะเป็นการระบายสีตัวพยัญชนะภาษาไทยนะคะซึ่งจะเป็นตัวฉอชิงฉอแล้วก็ชอช้างชอนะคะเด็กๆค่ะมีสองตัวนี้ที่คุณครูเมย์เขียนให้เด็กๆดูพาเด็กๆเรียนรู้นะคะนี่นะคะเด็กๆค่ะอ่าเก่งมากเลยค่ะต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆค่ะอ่านี่นะคะเด็กๆค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ
อ่าเด็กๆค่ะหลังจากที่เรียนรู้วิธีการเขียนของตัวพยัญชนะภาษาไทยนะคะชอชิงแล้วก็ชอช้างกันไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆค่ะซึ่งเราจะทำแบบฝึกหัดนะคะในเรื่องทักษะภาษาไทยนะคะเด็กๆค่ะอ่าเด็กๆหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเราก็เปิด แบบฝึกหัดไปหน้านี้เลยนะคะ อ่านี่ใช่ไหมคะ เราทำกันถึง นี่แล้วนะคะ จอจานแล้วนะคะ ต่อมานะคะ วันนี้คุณครูเมย์นะคะ จะให้ทำแบบฝึกหัดสองหน้านะคะ คือตัวฉอฉิงฉอนะคะ ที่เราเรียนกันไป แล้วก็ชอช้างชอนะคะเด็กๆค่ะ อ่านี่นะคะเด็กๆค่ะ วิธีการเขียนฉอฉิงนะคะ เด็กๆนะคะนำนิ้วขึ้นมาเลยค่ะ ม้วนจิ้มตรงนี้นะคะ แล้วก็ม้วนหัวกลมค่ะ นี่นะคะ จากนั้นลากลงมาค่ะ เฉียงไปด้านหลังค่ะ โค้งม้วน แล้วก็โค้ง แบบนี้นะคะ ฉอฉิงฉอ อีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ ฉอฉิงฉอ ฉอฉิงฉอ อ่ะ จากนั้นนะคะเรามา ระบายสีตามจินตนาการกันค่ะ เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆเตรียมสีขึ้นมาเลยนะคะ นี่เดี๋ยวคุณครูเมย์เตรียมสีก่อน นี่นะคะ สีของคุณครูเมย์ อ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาระบายกันค่ะ นี่นะคะเด็กๆค่ะ เราตุกระบายสีตัวพยัญชนะก่อน จากนั้นนะคะ เรามาระบายรูปฉิงกันค่ะเด็กๆค่ะ นี่นะคะเด็กๆค่ะ ฉิงนะคะ เรามาเริ่มระบายกันค่ะ พยายามอย่าออกนอกเส้นนะคะเด็กๆค่ะ นี่นะคะ อ่านี่นะคะ เราก็ระบายชิงเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาระบายกันค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะชอชิงเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดหน้าต่อไปกันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายของวันนี้นะคะ คือชอ ช้างชอนะคะเด็กๆค่ะนี่คือชอช้างนะคะเด็กๆนำนิ้วนะคะมาจิ้มตรงหัวกลมๆตรงนี้นะคะจากนั้นนะคะม้วนกลมโค้ง ลากลงมาขีดด้านหลังขึ้นเติมหางแบบนี้นะคะนี่คือตัวชอช้างชอชอช้างชออ่ะเดี๋ยวเรามาระบายสีกันค่ะ พยายามอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะเด็กๆขาแล้วก็ระบายสีนะคะพยายามระบายให้เต็มช่องนะคะเด็กๆขาห้ามอย่ามีพยายามอย่าให้มีสีขาวนะคะเด็กๆขา นี่นะคะระบายสีให้เต็มช่องแบบคุณครูเมย์นะคะ แล้วก็พยายามกดน้ำหนักมือของเรากล้ามเนื้อมือนะคะ ให้สีมีความเข้ม นี่นะคะเด็กๆขา ค่อยๆระบายนะคะใจเย็นๆนะคะระบายให้สวยงามเลย นี่ชอช้างของเรา ตัวพยัญชนะนะคะต่อมาค่ะเดี๋ยวเรามาระบายรูปช้างกันนะคะเด็กๆขา นี่นะคะช้างเห็นไหม อ่านี่นะคะช้างเสร็จแล้วนะคะเด็กๆค่ะต่อมาค่ะเดี๋ยวเรามาระบาย อ่านี่นะคะเด็กๆค่ะเสร็จแล้วนะคะแบบฝึกหัดของเราสำหรับวันนี้มีสองหน้านะคะก็คือตัวฉอฉิงฉอแล้วก็ชอช้างชอนะคะเด็กๆค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้ตัวพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้วก็ได้รู้วิธีการเขียนตัวฉอฉิงแล้วก็ชอช้างไปแล้วนะคะเด็กๆค่ะเด็กอยู่ที่บ้านนะคะเด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูเมย์ด้วยนะคะเด็กๆค่ะตั้งใจทำตั้งใจระบายสีนะคะเด็กๆค่ะระบายให้สวยๆเลยนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะถ่ายรูปส่งการบ้านคุณครูเมย์ด้วยนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆอย่าลืมตั้งใจเรียนด้วยนะคะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆค่ะในเรื่องตัวพยัญชนะภาษาไทยนะคะเด็กๆค่ะเด็กอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเมย์นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าเด็กๆค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะหลังจากที่เด็กๆค่ะได้เรียนรู้พยัญชนะนะคะภาษาไทยและได้รู้วิธีการเขียน ของตัวฉอฉิงฉอแล้วก็ตัวชอช้างกันไปแล้วนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆค่ะคนไหนนะคะยังไม่ได้ดูนะคะสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะคะเดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะจะส่งให้นะคะเด็กๆค่ะสามารถเปิดคลิปทำย้อนหลังได้นะคะเด็กๆค่ะแล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูเมย์ด้วยนะคะเด็กๆค่ะ อ่าเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเมย์ก็สอนเสร็จแล้วนะคะเด็กๆค่ะอย่าลืมตั้งใจเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเมย์นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันต่อไปนะคะเด็กๆค่ะสวัสดีค่ะ